อาจารย์ครับแล้วอย่างนี้เราจะรู้ได้ไงครับว่า ที พี ของเราอยู่ตรงไหนครับ
ต่อจากเมื่อกี้เลยนะ ก็คือถ้าเราเข้าออเดอร์มาแล้วอย่างตรงนี้เราเข้าออเดอร์ sell ใช่ไหม อ่าแล้วเราก็ run trend มาเรื่อยๆ ทีนี้เนี่ยตัวอิชิโมกุเนี่ยผมจะดูที่เส้นดำตรงนี้ครับ ถ้าเส้นดำมันมีการตัดเข้ามาในเมฆนะครับ ก็คือก่อนหน้านี้มันขนานกันมาเลยใช่ไหมเนี่ยมันวิ่งขนานกันมาเลย ทีนี้ถ้าเส้นดำมันวิ่งตัดเข้ามาในราคาโป๊ะเนี่ยอย่างเงี้ยแสดงว่าเอ้ยตรงนี้มัน sideway นี่นะอาจจะเป็นจุดกลับตัวก็ได้ ทีนี้มันก็ไม่แน่นอนใช่ไหมฮะว่ามันจะกลับตัวหรือว่าไปต่อ เราก็มาดูที่ อาร์ เอส ไอ ครับว่า อาร์ เอส ไอ มันเสียทรงหรือเปล่า อย่างตัวนี้ อาร์ เอส ไอ มันเสียทรงฮะก็คือว่ากราฟมันลงนะ อาร์ เอส ไอ มันตีขึ้นอ่านี่คือ Divergence นี่นะแสดงว่าตรงนี้เนี่ยมีโอกาสที่จะกลับตัวสูง อาจจะเอาตรงนี้เป็นจุด take profit ก็ได้ครับ อันนี้กรณีฝั่งขา sell เนาะส่วนกรณีฝั่งขา buy ถ้าเราเข้าออเดอร์ตรงนี้ แล้วเราถือ run trend นะครับอ่าแล้วก็ดูไปเรื่อยๆครับเส้นดำขนานใช่ไหมฮะอ่าถ้าเส้นดำขนานก็ถือเฉยๆฮะแต่ถ้าเส้นดำโป๊ะวิ่งเข้ามาในราคา แสดงว่าเอ้ยตรงนี้ sideway อ่าแล้วเราก็มาดู อาร์ เอส ไอ ครับว่าเสียทรงหรือเปล่า อาร์ เอส ไอ ตรงนี้ก็ราคาตกลงมาเรื่อยๆนะครับ เคสนี้ไม่ได้เป็น divergence นะ แต่ว่า อาร์ เอส ไอ ตกก็คือก่อนหน้านี้ราคา อาร์ เอส ไอ อยู่เหนือ ห้าสิบ มาโดยตลอด แล้วก็พอถึงจุดนี้เนี่ยมาดันต่ำกว่า ห้าสิบ แสดงว่าแรงขา buy เนี่ยมันอ่อนลงนะฮะฝั่งขา sell เริ่มมา ก็เอาจุดตัวนี้เป็นจุด take profit ก็ได้ครับ อันนี้ก็คือเป็นวิธีดูนะครับ ซึ่งวิธีดูเนี่ยมันก็จะมีหลากหลายแบบนะครับ ก็ลองนำวิธีนี้ไปใช้ดูก็ได้นะครับ ส่วนใหญ่ผมก็ดูวิธีนี้เนาะก็คือเส้นดำตัดเข้าราคา divergence อาร์ เอส ไอ เสียทรงอะไรพวกนี้ครับ